หากว่าคุณเป็นแฟนซีรีส์แนว 3 ชาติ 3 ภพ ป่าท้อ10ลี้ กับ Ancient of Love และก็เป็นที่แน่นอนว่า Love and Redemption ปลดผนึกหัวใจหวนรัก ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นกันที่ทำให้คุณดูแล้วรู้สึกประทับใจ ซึ่งในเรื่องมีความเข้มข้น พร้อมที่จะนำพาทุกคนเข้าสู่โลกแฟนตาซี ความรักที่ยาวนานและแสนเจ็บปวดถึง 10 ภพ 10 ชาติ ที่ไม่อาจสมหวังในเรื่องความรัก พร้อมนำอารมณ์ความรู้สึกเจ็บปวดของตัวละครในเรื่องส่งให้ท่านผู้ชม โรแมนติก ดราม่า แฟนตาซี ย้อนยุค กำลังภายใน ครบทุกอารมณ์ทุกรสชาติ โดยเรื่องราวกล่าวถึงความรักระหว่างซูเสียนจินกับอีซือเฟิงที่มีความผูกพันกันหลายภพหลายชาติ โดยทั้งสองคนก็ผ่านเรื่องราวด้วยกันมาถึง 9 ภพ 9 ชาติ ก็ไม่มีภพชาติไหนที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสมหวังกัน และอีซือเฟิงนั้นก็ต้องตายด้วยน้ำมือของซูเสียนจินทุกชาติ และในที่สุดก็เดินทางมาถึงชาติที่ 10 ซึ่งจะเป็นชาติสุดท้ายของทั้งคู่ แต่หากจะเล่าเท้าความไปเมื่อ 1,000 ปีก่อน จอมอสูรได้ก่อกบฏขึ้นมาบนแดนสวรรค์ โดยมีแม่ทัพใหญ่เป็นดาวมาร นั่นก็คือหลัวโหจี้ตูที่มีฝีมืออันร้ายกาจบุกนำทัพขึ้นไปบนยังสวรรค์ แต่ก็ต้องเพียงพล้ำให้กับแม่ทัพสงครามที่ช่วยสวรรค์ปราบดาวมารตนนี้ลง ในศึกใหญ่ครั้งนั้นเองทำให้ดาวมารหายตัวไปอย่างลึกลับ ส่วนอีกฝั่งแม่ทัพเทพสงครามก็ได้ฆ่าล้างเผ่ามารจนหมดสิ้น เหลือแต่ฤทัยวิญญาณของดาวมารที่ยังหลงเหลืออยู่ในโถแก้วหลิวหลี แต่ปฐมวิญญาณของดาวมารกลับหายไปอย่างลึกลับ แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดเทพสงครามถึงผิดใจกับสวรรค์ทำให้เทพสงครามนั้นถูกลงโทษลงมาจุติบนโลกมนุษย์ถึง 10 ภพ 10 ชาติด้วยกัน โดยมีข้อแม้ว่าหากยังไม่หลุดพ้นจากบ่วงกรรมจะกลายเป็นดาวมารคนต่อไป พันปีต่อมาปฐมวิญญาณของดาวมารฟื้นคืนพลังอีกครั้ง รอคอยจากสองรวมเป็นหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือฤทัยวิญญาณของดาวมารที่อยู่ในโถแก้วหลิวหลี รอทั้งสองมาประจบพบเจอกัน ดาวมารก็จะฟื้นคืนชีพอีกครั้ง และในวันนั้นเองดาวมารกับเทพสงครามก็ลงมาจุติบนโลกพร้อมกัน และในวันนั้นก็เป็นวันเกิดของซูเสียนจินและอีซือเฟิง ซึ่งทั้งสองก็เกิดในวันเดียวกัน ซัวเสียนจิน บุตรสาวคนรองของหัวหน้าพรรคเส้าหยาง แม้จะเป็นแฝดกับผู้พี่ แต่ก็กำเนิดช้ากว่าพี่สาว1วัน เพราะมารดาคลอดมาอย่างยากลำบาก อีกทั้งยังเกิดมาพร้อมกับประสาทสัมผัสบกพร่อง ทำให้นางนั้นไร้ความรู้สึก แม้จะใช้พลังในการขับขี่กระบี่ก็ยังไม่ได้ นั่นทำให้นางถูกอูถงที่มาร่วมงานชุมนุมปักบุปผาเหาะขึ้นฟ้าและโยนนางลงมา ดีที่นางร่วงลงมาถูกอีซือเฟิงรับไว้ได้ทัน ทำให้ทั้งสองคนพบกันโดยบังเอิญในงานชุมนุมปักบุปผา และมีเหตุบังเอิญที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นมาพบเจอกันบ่อยๆ แนะนำเรื่องแค่นี้ก็ว่าสนุกแล้ว ต้องให้ทุกคนไปลองลุ้นกันเองนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ถ้าคุณว่ายังสนุกไม่พอ งั้นมาดูในส่วนของนักแสดง เรื่องนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะนักแสดงแต่ละคนก็มีประสบการณ์ในการแสดงซีรีส์มาไม่น้อยเลยทีเดียว เฉินอี้กับผลงานการแสดง The Legend of Su Chen ในปี 2016 และ Expert with the Note มารับบทเป็นอีซือเฟิง วิหกอัคคีการในอดีต มีเหตุต้องทำให้ลงไปจุติบนโลกมนุษย์ ประกบคู่กับหยวนปิงเยียน ผู้โด่งดังจากบทละคร สู้จินหลงในหอสดับหิมะ รับบทเป็นขุนนูรองแห่งสำนักเส้าหยางที่มีประสาทสัมผัสบกพร่อง และยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น ชู่ลินหลง พี่สาวคนโตของสำนักเส้าหยาง ศิษย์พี่ห้าวเฉิน ศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักเส้าหยาง พูดถึงตัวละครแค่นี้ก็น่าชมแล้วใช่ไหมครับ Love and Redemption ปลดผนึกหัวใจหวนรัก หารับชมได้แล้ววันนี้ และอย่าลืมสนับสนุนลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ มีทั้งภาคไทยและซับไทย ให้สมาชิกหมีนอนน้อยทุกคนได้ดู และก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอถามสมาชิกทุกคนว่า ทุกคนเนี่ยชอบเรื่องสามภพสามชาติเรื่องไหนมากที่สุด อย่าลืมบอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วผมจะอ่านแน่นอน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมเป็นสมาชิกตัวหมีกันนะครับ บ๊ายบาย